มาดูกันต่อครับผม กับการขุด 2 ชั่วโมงผ่านไปครับ 2 ชั่วโมงผ่านไปกับโคกหนองนาโมเดลที่ดูนะครับสภาพ ข้างๆแปลงของพวกเราครับ น้ำยังถึงสูงกว่าหัวเข่าด้วยซ้ำครับผมเนาะ โคกหนองนาแปลงนี้ ถือว่าทรหดจริงๆสำหรับพวกเราครับ ไม่รู้ว่าออกมารูปร่างหน้าตาจะประมาณไหนครับเนาะ เจ้าเจตใจเกือบถอดแล้วครับเมื่อกี้ ก็เลยบอกอยากให้สู้ต่อไปเพราะว่า เรา ถ้ายังพอทำได้ก็จะสู้ครับเพราะว่าถ้าเราย้ายไปก็เสียเวลาเราเยอะมากเลย เพราะว่าสัญญาปี64มันจะจบไปเพียงภายใน สิ้นเดือนนี้เนาะ พวกเราก็อยากจะรับผิดชอบหน้างานตัวเองให้ดีที่สุดครับ ถึงจะออกมา รูปแบบแปลงอาจจะขัดหูขัดตานิดนึงแต่ว่า ก็ถือว่ายัง ขอให้ได้รูปแบบแปลงโคกหนองนาครับรูปแบบบ่อครับผม ไม่แน่ครับพรุ่งนี้ต้องใช้ สูบเล็กครับหรือว่าเครื่องดูดน้ำมาดูดน้ำออกแล้วครับ นี่ฮะ ถือว่าน้ำไม่เยอะมากครับแต่ว่าคืนนี้น่าจะเป็นยังไงไม่ทราบครับเนาะ น่าจะออกมารูปไหนไม่ทราบกัน ชั้นบนของบ่อที่หนึ่งครับ บ่อด้านในครับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ครับ กับพิกัดบ้าน หนองกุงครับบ้านหนองกุง ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ฮะ โอ้ยเนาะพี่น้องเลย ด้านล่างนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเนาะเรายังไม่มั่นใจเลยว่าลงไปแล้วจะออกมารูปไหนครับแต่ก็ต้องหาทำทางลงไปดูก่อนแล้วครับวันนี้น่าจะแต่งเดินแต่ง ดูก่อนครับว่า จะมีปัญหาหรือเปล่าครับเนาะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปโค้งครับแต่ว่าตรงนี้เรายืนไม่ได้เลยเราเดินนี้ไปก่อน เราจะลงด้านล่างเพื่อที่จะยกขึ้นมาได้กันเนาะ ที่จริงหนึ่งบ่อครับถ้าเราขุดช่วงเช้าแล้วกลางตอนบ่ายเราลงเนี่ยเพราะว่าเสร็จภายในหนึ่งบ่อหนึ่งวันครับแต่ปัญหาพวกเราขุดช่วงบ่ายสองแล้วครับเมื่อกี้ บ่ายสองกับบ่ายสามแล้ว เพราะว่าเพิ่งปักแปลงเสร็จครับเนาะบ่ายสองกับบ่ายสามเนี่ยประมาณทำงานตรงนี้ประมาณชั่วโมงนึงครับเนาะ บ่ายสองกับบ่ายสามแล้ว พวกเราเพิ่งได้ลง ขุดเริ่มทำการขุดครับก็เลย มันก็จะช้านิดหนึ่งทีนี้เรื่องของการปล่อยอย่างเงี้ยมันจะมีผลต้องการ เครื่องดึงน้ำออกไปครับใช้เครื่องมาสูบน้ำ แต่ถ้าเราขุดเลยมันก็จะมีผลว่า ไม่มีปัญหาเพราะจบภายในบ่อเดียวใน1วันครับ สู้หน่อยครับผม กับเจ้าเจเรซซิ่งครับ โรเบลโก SK 200ครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ อึบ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 นี่ฮะ เนิบเนิบครับเจ้าเจดครับ ถือว่าครัวเรือนทุกท่านตรงนี้ก็ชื่นชมในฝีมือของทีมงานพวกเรา เนาะทีมงานบริหารจัดการทีมงานนักขุด ฝีมือขุดครับอย่างเจ้าเจดนี่ถือว่า ฝีมือใช้ได้แล้วก็ฝีมือ เรียกว่าไปวัดไปวาได้เนาะทำงานแล้วไม่อายใครอะ น่าจะทำทางลงนะทีนี้ เปิดทางลงครับผมเปิดทางลงด้านล่างเนาะ ดึงรูปแบบบ่อแล้วก็เปิดด้านลงด้านล่างครับว่าจะลงไปเหยียบได้หรือเปล่าเนาะ เจ้าของแปลงก็ใจดีครับผมดูแลเรื่องน้ำดื่มน้ำท่าแล้วก็อาหารการกินครับบอกว่า ถามว่าจะดูแลน้องยังไงก็เลยว่าให้ดูแลเรื่องของ เช้าเที่ยงเย็นครับผมเนาะดูเรื่องของ การทำงานโคกหนองนาพวกเราครับเนาะดูแลทีมงานของพวกเราก็ถือว่าขอบคุณมากๆครับเนาะ ฮะ โอ้โหเนาะ แต่เรื่องของการตักดินโกยดินนี่มันได้เยอะจริงกันเนาะเพราะว่าดินมันน่วมมากแล้วมันตักสบายมากครับไม่ต้องใช้แรงขุดเจาะอะไรมากมายกันแล้ว กดลงไปเนี่ยคือแล้วก็ดึงดินขึ้นมาดินอย่างนี้ยิ่งดินมันไม่ฟูแล้วก็มันได้เรื่องมวลดินออกมาเยอะมากครับมวลดินมันจะติดมากับปุงกีเยอะมากครับ ไม่เหมือนดินที่เป็นดินเหนียวที่เป็นแข็งๆกันนะดินดานเนี่ยขุด3รอบ4รอบ ยังไม่ได้เต็มปุงกีเลยฮะแต่นี่ฮะดึงจืดเดียวครับเต็มปุงกีเลยแล้วก็ล้นปุงกีต่างหากครับ ทำทางลงแล้วครับ กับเจ้าเจเรซซิ่งครับ control มือหนึ่งของเราครับ มาดูกันว่าจะ อ่านเกมอ่านแบบยังไงนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า น้องจะใช้ทักษะยังไงในการลงบ่อเพราะว่าเรา ถือว่าเรา ดูงานเป็นก็จริงครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนขับครับ ทักษะอยู่ที่คนขับครับ พรุ่งนี้ถ้ามีปัญหาอะไรแปลงนี้จบแน่นอนครับบ่อนี้ฮะ บ่อนี้จบแน่นอนครับผม ก็เหลือมันเป็นบ่อที่ขุดง่ายครับเป็นความลึกอยู่ที่6 เมตรครับ2 ตะพักครับผมเนาะเราลงไปด้านล่างก็ ดึง เบิร์มไว้ที่2 เมตรแล้วครับแล้วก็ขุดเจาะลงไปที่4 เมตร 50ก็ถือว่าจบครับเนี่ย ก็เลยว่าจะลองไปดูข้างล่างว่า มันจะแข็งไงนะฮะดินด้านล่างดินจากเมตร 50นี่เจอดินเหนียวดินกรวดหรือยังฮะก็นี่ฮะประมาณนี้แหละ แต่ด้านบนนี่คือน่วมแล้วฮะ เพราะว่าความชื้นของดินมันยังไม่หมดครับมันยังอยู่ในช่วงเวลาที่ เดือนธันวาต้นเดือนเนาะครับเนาะ ดินก็ยังน่วมมากๆก็ถือว่ายังโชคดีครับที่ว่ายังขุดได้ฮะ บางพื้นที่นี่ผมว่าลงไม่ได้แน่นอนเลยผมห่วงเรื่องนี้นะ ยังมีแปลงหนึ่งที่น่า หนักใจอีกแปลงหนึ่งอยู่ที่ ตำบลชุมแสงครับตรงนั้นผมกลัวไปเจอดินสมองดินทรายครับ แล้วก็ปัญหากลัวมันเกิดเรื่องของการไม่จบ ฤดูกาลนี้ของพวกเราครับผม น้องน่าจะลงไปเทสดูก่อนหรือเปล่าครับด้านล่างว่าขุดได้หรือเปล่า ดินร่วมมาเลยครับ ยืนนานไม่ได้ครับเนาะดูรถเอียงเลยฮะ โยนขึ้นมาแป๊บเดียวก็ถือว่าดินแห้งเร็วครับ โยนมาแป๊บเดียวก็ดินแห้งแล้ว ดินเป็นดินเหนียวด้านล่างครับนะ โยนช่วงแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ถือว่าดินเริ่มแห้งขึ้นมาแล้วครับเนี่ย เดินไปบ่อนู้นแล้วครับ หรือเดินกลับแล้วก็ไม่รู้ น่าจะไปเทสดูก่อนครับว่าสภาพดินเป็นยังไงฮะ กลัวแต่ยุบกลัวแต่น่วมเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ บ่อนี้ครับ บ่อที่ 1 ครับ ด้านชั้นบนครับ แต่ดูสภาพก็ยังไม่สวยงามครับ แต่ว่าดู ขอให้ขุดขึ้นมาได้ก่อนครับเนาะ พรุ่งนี้จะค่อยว่ากัน บ่อนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตเก็บเพียงแค่นี้ครับ จะพาไปชมบ่อที่ 2 ครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ